ตัวนี้ครับมันเป็น อุปกรณ์นะครับที่ใช้ for สำหรับ สี่ เอส สี่ จี ห้า ห้า จี เพก สอง New Pack แล้วก็อะไร Samsung เนี่ยมันเกี่ยวอะไรป่ะเนี่ย เราสามารถใช้งานได้จะมีไฟอยู่ตรงเนี่ยครับมีลักษณะหลายสีแล้วเราสามารถที่จะซื้อได้นะครับ ในห้างครับในห้างตามร้าน mobile phone ต่างๆครับร้อยสองร้อยนะครับแต่ผมแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ มาเจอ ร้านพวกนี้ครับขายคล่องมากครับยี่สิบบาทก็หมดแล้วนะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ใครมีเอฟเฟกสามารถซื้อมาใส่ได้แล้วว่า ไม่แน่ใจว่าซัมซุงได้หรือเปล่านะครับเขียวเขียวซัมซุงด้วยนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ พอเสียบปลั๊กปุ๊บจะมีตรงนี้ครับที่หน้ายิ้มจะมีไฟกระพริบขึ้นมา อ่าแดง แดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับ อ่านะครับ ก็อย่าลืมครับกด subscribe ติดตามของผมด้วยนะครับอันนี้เป็นสายเคเบิลนะครับ เห็นว่ามันแล้วแต่ใครจะซื้อหลายสีแล้วมันมีหลายขนาดนะครับในการที่จะ ใช้งาน ก็มาจาก Made in China เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ทุกบริษัททุก ทุกชั้นนำครับให้จีนทำหมดเลยนะครับจีนก็ทำลักษณะ เอ บี ซี ถึง Z เหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่ สมมติว่าให้บริษัทนี้ทำประมาณสัก สิบ สิบ สิบสิบเคเบิลสิบเส้นนะครับ ก็ที่เหลือครับมันมีบล็อกอยู่แล้วครับจีนก็สามารถทำมาเผื่อทำมาขายนะครับ นะ ก็สุดยอดนะครับ อ่าก็เรียกว่า Dock Connector to U S B Cable all color available นะครับก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร ก็โอเคนะครับมีก็สามารถเอ้ย มันมีของ จากนี่ จาก for iPad I U S B ได้แล้วก็จาก อันนี้อะไรเนี่ย Samsung ได้ด้วยเหรอ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองเสียบ Samsung ดูนะครับ Peg ไออ่า Galaxy Tab ต่างๆของ Samsung นะครับ ก็ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามผลงานผมด้วยนะครับ New Production นะครับ อ่า Release List ไม่รู้นะครับอ่านว่าไงแปลว่าไงครับก็แค่ประมาณแค่นี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือครับแนะนำครับแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ก็อย่าลืมครับกด subscribe ติดตามติดตามผลงานของผมด้วยนะครับทาง YouTube ใครต้องการใครต้องต้องการสนสินสินค้าอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับทาง YouTube นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับผมจะไปหามาให้แต่ว่าราคายี่สิบบาทเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ